แต่งงานมา10 ปีชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความว่างเปล่าห้องนอนกว้างใหญ่แต่เงียบงันผ้าม่านหนาทึบปล่อยให้แสงแดดส่องเข้ามาเพียงเสี้ยวเดียวเมื่อฉันจับขอบเตียงแน่นอากาศร้อนอบอ้าวแต่ใจฉันกลับเย็นเฉียบ ฉันเห็นเขา CEO ของบริษัทใหญ่ยืนอยู่ข้างหน้าทีวีจ้องหน้าจออย่างไม่สนใจฉันเสียงนาฬิกาดังช้าๆทุกวินาทีเหมือนทิ่มแทงหัวใจ ประตูเปิดเสียงก้าวเท้าใกล้เข้ามาฉันหันไปมองใบหน้าเขาเคร่งเครียดสีหน้าเต็มไปด้วยความโกรธมือกำแน่นจนเล็บขาว ผู้หญิงคนนั้นมาขอแต่งงานกับเขาเธอยิ้มราวกับโลกทั้งใบเป็นของเธอแต่ร่างกายฉันกลับแข็งทื่อความร้อนขึ้นมาที่ใบหน้าเหงื่อไหลตามแนวคอ เขาหันมองฉันสายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธที่ซ่อนอยู่ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนลมหายใจของฉันติดขัดภายในอกเหมือนถูกบีบ เสียงหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดรู้สึกถึงความเย็นจากพื้นไม้ใต้ฝ่าเท้าความมืดในห้องเหมือนกลืนกินทุกอย่างฉันเห็นเขาก้าวไปข้างหน้าฝ่าความกลัวและความอาย ทุกคำพูดที่เขาพูดออกมาเหมือนมีคมมีดซ่อนอยู่เสียงเขาสั่นด้วยความโกรธและความเจ็บปวดฉันรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนจากคำพูดของเขา และทันใดนั้นฉันเห็นร่างเขาสั่นไหวมือทั้งสองกำแน่นเสียงคำรามเงียบๆออกมาจากปากอย่างควบคุมไม่ได้ทุกสิ่งรอบตัวฉันเหมือนสั่นสะเทือน ร่างเขาสั่นไหวอยู่ตรงหน้ามือกำแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้นบนฝ่ามือเสียงคำรามที่เงียบๆกลายเป็นเสียงที่เจ็บปวดและคุมไม่อยู่ฉันมองเห็นดวงตาของเขาแดงก่ำแววตาเต็มไปด้วยความโกรธและความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ลึกๆผู้หญิงคนนั้นยืนนิ่งเธอเริ่มสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงท่าทางของเขาเหมือนกับสัตว์ที่ถูกคุมขังร่างของเขาก้าวเข้าหาเธออย่างรวดเร็วแต่สายตาเหลือบมาที่ฉันราวกับบอกว่าอย่ากลัว หัวใจฉันเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอกอากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่งเสียงลมหายใจของเราสามคนเต็มห้องช่วงเวลาเหมือนยืดออกยาวไม่สิ้นสุด เขายืนอยู่ตรงหน้าผู้หญิงคนนั้นมือสั่นแต่ไม่ปล่อยแรงก้าวช้าๆแต่มั่นคงใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและการตัดสินใจบางอย่าง ฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูดทางอารมณ์เหมือนโลกทั้งใบหายใจไปพร้อมกับเขาความตึงเครียดสูงขึ้นทุกวินาทีเสียงหัวใจฉันดังก้องในหู เขากำมือแน่นร่างกายสั่นสะท้านแต่สายตาโฟกัสไปที่ผู้หญิงคนนั้นอย่างชัดเจนทุกวินาทีเต็มไปด้วยความรุนแรงและความไม่คาดคิด ฉันเห็นแววตาเขาเปลี่ยนไปจากโกรธเป็นความเจ็บปวดและความเสียใจความตึงเครียดในห้องพุ่งสูงสุดร่างเขาก้มต่ำราวกับกำลังควบคุมอารมณ์ตัวเอง และในวินาทีนั้นความเงียบกลืนกินทุกอย่างทุกเสียงถูกกลืนลงในหัวใจฉันไม่รู้ว่าต่อไปจะเกิดอะไรแต่รู้สึกถึงพลังและความรุนแรงที่พุ่งเข้ามาโดยไม่อาจหยุดได้ ความเงียบในห้องหนักอึ้งเหมือนก้อนหินทับอกร่างเขายังคงสั่นแต่สายตาเริ่มมีประกายบางอย่างเหมือนแสงไฟเล็กๆทะลุผ่านความโกรธความเจ็บปวดและความเย็นชา10 ปีที่ผ่านมา ผู้หญิงคนนั้นเริ่มถอยหลังใบหน้าของเธอสั่นด้วยความประหลาดใจรู้สึกถึงแรงดึงดูดและความเข้มข้นจากร่างของเขาเธอไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้มาก่อน ฉันยืนอยู่ตรงมุมห้องหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาเหงื่อไหลลงตามกรอบหน้าฉันเห็นเส้นเลือดเล็กๆบนคอเขาปรากฏชัดในแสงไฟอ่อน เขาก้าวเข้าหาผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความโกรธแต่เพราะความชัดเจนในใจร่างเขาแข็งแรงแต่เต็มไปด้วยความคุมอารมณ์อย่างลึกซึ้ง ฉันได้ยินเสียงลมหายใจของเขาสั่นราวกับกำลังต่อสู้กับอารมณ์ภายในเสียงหัวใจฉันดังทัดเทียมกับเสียงเต้นของเขาทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง ทันใดนั้นเขากลับหันมามองฉันสายตาเต็มไปด้วยความเสียใจและคำขอโทษที่ไม่เคยพูดออกมาฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูดของเขาราวกับโลกทั้งใบพุ่งเข้ามาในหัวใจฉัน ผู้หญิงคนนั้นเริ่มร้องไห้ไม่ใช่เพราะความเสียใจแต่เพราะความช็อกเธอไม่คาดคิดว่าเขาจะเปลี่ยนไปขนาดนี้ เขากำมือแน่นแล้วปล่อยแรงบางส่วนมองเธอด้วยความเด็ดขาดแต่สงบนิ่งเสียงลมหายใจของทุกคนเงียบลงเหลือเพียงเสียงเต้นหัวใจที่ดังระทึก และในวินาทีนั้นทุกสิ่งเหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้วยความตึงเครียดสูงสุดความลับและอารมณ์ทั้ง10 ปีถูกเปิดเผยโดยไม่ต้องพูดคำใด ความจริงถูกเปิดเผยและทุกคนรู้ว่าไม่มีใครเหมือนเดิมอีกต่อไป เขาเงยหน้ามองฉันสายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความรักที่ซ่อนอยู่ตลอด10 ปีความเงียบในห้องหนักจนแทบหายใจไม่ออกฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูดรุนแรงร่างเขาใกล้เข้ามาแต่ไม่ใช่เพื่อทำร้ายแต่เพื่อบอกความจริงที่ไม่เคยพูด ผู้หญิงคนนั้นยืนแข็งทื่อใบหน้าซีดเผือดน้ำตาไหลไม่หยุดเธอไม่เคยคิดว่าเขาจะกล้าเผชิญหน้ากับความรู้สึกของตัวเองแบบนี้ เขาก้าวมาหาฉันช้าๆแต่มั่นคงมือเขาสัมผัสมือฉันอย่างระมัดระวังราวกับกลัวว่าการเคลื่อนไหวผิดพลาดจะทำให้ทุกอย่างพังทลาย เสียงหัวใจฉันดังทัดเทียมกับเสียงเต้นของเขาทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิทเหลือเพียงลมหายใจของเราสองคนและแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้านทาน เขาพูดด้วยเสียงต่ำแต่ชัดเจนตลอด10 ปีฉันไม่เคยสนใจใครนอกจากเธอคำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดเข้าหาใจฉัน ผู้หญิงคนนั้นก้าวถอยหลังอึ้งกับความจริงที่เธอไม่เคยรู้ เธอหมุนตัวและออกจากห้องอย่างรวดเร็วเหลือเพียงเราสองคน ความตึงเครียดคลายลงเล็กน้อยแต่ความรู้สึกหนักอึ้งยังคงอยู่ฉันมองตาเขารู้สึกถึงความเจ็บปวดความรักและความเสียใจทั้งหมดที่เขาเก็บไว้ เขากอดฉันแน่นราวกับกลัวว่าถ้าไม่ทำแบบนี้ทุกอย่างจะสูญหายไปตลอดกาลเสียงลมหายใจของเราผสานกันอุณหภูมิในห้องอุ่นขึ้นทันที และในวินาทีนั้นฉันรู้ว่าความเงียบความเย็นชาและความโกรธตลอด10 ปีถูกแทนที่ด้วยความรักที่ชัดเจนและไม่อาจปฏิเสธ เขากอดฉันแน่นขึ้นราวกับกลัวว่าถ้าเพียงปล่อยมือความเงียบและความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่10 ปีจะกลับมาอีกครั้งลมหายใจของเขาร้อนและหนักแน่นฉันได้กลิ่นน้ำหอมเดิมๆที่คุ้นเคยมันพาฉันย้อนกลับไปทุกความทรงจำที่เรามีด้วยกัน ฉันวางมือบนนอกเขาสัมผัสถึงหัวใจที่เต้นแรงและไม่สม่ำเสมอทุกจังหวะเต็มไปด้วยความรู้สึกทั้งโกรธทั้งรักทั้งเสียใจและอ่อนโยนพร้อมกันในเวลาเดียว เขาก้มลงกระซิบข้างหูฉันเสียงสั่นแต่มั่นคงฉันผิดไปหมดฉันไม่เคยเห็นเธอแต่ตอนนี้ฉันจะไม่ปล่อยเธอไปอีกความจริงเหล่านี้เหมือนระเบิดในใจฉัน เรายืนอยู่กลางห้องที่เงียบสงัดราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุนฉันมองหน้าเขาอย่างแทบไม่เชื่อสายตาเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งความเจ็บปวดทั้งความไม่เข้าใจทั้งความเหินห่างถูกลบออกด้วยเพียงไม่กี่วินาที ผู้หญิงคนนั้นออกจากห้องไปแล้วเหลือเพียงร่องรอยความตื่นตระหนกแต่สิ่งที่เหลือในห้องคือความชัดเจนความรักที่ไม่เคยตายและความสัมพันธ์ที่กำลังเริ่มต้นใหม่ เขาเอามือกุมมือฉันแน่นขึ้นราวกับสัญญาว่าจะไม่ปล่อยฉันไปอีกเราไม่พูดอะไรเพียงยืนมองตากันอากาศรอบตัวอบอุ่นขึ้นความตึงเครียดที่เคยทำให้ใจฉันเจ็บปวดถูกแทนที่ด้วยความมั่นใจและความรัก ในที่สุดหลังจาก10 ปีของความเงียบและความโกรธเราได้พบกันอีกครั้งความรักและความเข้าใจที่แท้จริงปรากฏชัดเจนในสายตาราวๆกับว่าความทุกข์ที่ผ่านมาเป็นเพียงบททดสอบ ฉันรู้แล้วว่าทุกสิ่งที่ผ่านมาไม่ได้สูญเปล่า มันทำให้เรารู้ค่าในกันและกันมากขึ้นและจากนี้ไปเราจะไม่ปล่อยมือกันอีก เรายืนกอดกันอยู่กลางห้องแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านผ้าม่านลงมาบนพื้นไม้เงาของเราทับซ้อนกันเป็นหนึ่งเดียวอากาศอบอุ่นเต็มไปด้วยความเงียบสงบและความเข้าใจ เขายิ้มบางๆมองฉันด้วยสายตาที่ไม่เคยเห็นมาก่อนความโกรธความเจ็บปวดและความเย็นชาหายไปหมดเหลือเพียงความรักที่ชัดเจนและมั่นคง ฉันวางมือบนแก้มเขาสัมผัสถึงความอบอุ่นและหัวใจที่เต้นแรงเหมือนกันเราไม่ต้องพูดอะไรทุกสายตาทุกสัมผัสพูดแทนทุกคำเขากระชับการกอดแน่นขึ้นราวกับต้องการบอกว่าไม่มีวันปล่อยมืออีกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ฉันรู้สึกถึงความปลอดภัยครั้งแรกในรอบ10 ปีหัวใจที่เคยเจ็บปวดเริ่มเต็มไปด้วยความหวังและความอบอุ่น เสียงนาฬิกาในห้องยังคงดังช้าๆแต่คราวนี้ไม่ได้ทำให้ใจฉันอึดอัดอีกต่อไปทุก วินาทีเต็มไปด้วยความสงบและความชัดเจน เรายืนกอดกันเช่นนั้นรู้ว่าแม้โลกภายนอกจะเปลี่ยนไปความรักและความเข้าใจที่เพิ่งฟื้นคืนจะไม่หายไปอีก และในที่สุดหลังจาก10 ปีของความเหินห่างและความเจ็บปวดเราได้กลับมาพบกันอีกครั้งความสัมพันธ์ของเรากลับมาแน่นแฟ้นกว่าเดิมราวกับบทเรียนทั้งหมดที่ผ่านมาทำให้ความรักของเราลึกซึ้งและแข็งแรงยิ่งขึ้น แสงแดดยามบ่ายส่องผ่านผ้าม่านลงมาที่พื้นไม้เงาของเราสองคนทับซ้อนกันเป็นหนึ่งเดียวเขากำมือฉันแน่นราวกับยืนยันว่าครั้งนี้ไม่มีทางปล่อยไปอีก ฉันมองลึกเข้าไปในดวงตาเขาเห็นทั้งความเสียใจในอดีตความเจ็บปวดที่เก็บไว้นานและความรักที่รอคอยการคืนกลับมาเสียงลมหายใจของเราผสานกันเป็นหนึ่งเดียวทุกสัมผัสสื่อสารทุกคำพูดที่ไม่เคยเอ่ย เขากระซิบข้างหูฉันด้วยเสียงสั่นขอโทษที่เคยปล่อยให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยวฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีกหัวใจฉันแทบหลุดออกมาในความอบอุ่น เรายืนกอดกันนิ่งๆรู้ว่าโลกภายนอกจะเปลี่ยนไปอย่างไรแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรากลับมาพบกันอีกครั้งความรักที่แท้จริงฟื้นคืนอย่างชัดเจนและมั่นคง เสียงนาฬิกาดังช้าๆแต่คราวนี้มันไม่ทำให้ใจฉันอึดอัดอีกต่อไปทุกวินาทีเต็มไปด้วยความสงบและความเข้าใจเราสองคนพร้อมเผชิญทุกอย่างด้วยกัน และในที่สุดหลังจาก10 ปีของความเหินห่างความเจ็บปวดและความไม่เข้าใจเราได้เริ่มต้นบทใหม่ด้วยกันด้วยความรักที่ลึกซึ้งและแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น หลังจากวันที่เต็มไปด้วยความโกรธความช็อกและความเจ็บปวดทุกอย่างในห้องเงียบสงัดอีกครั้งแสงแดดอ่อนๆยามบ่ายส่องลงบนพื้นไม้สะท้อนเงาของเราสองร่างที่เคยห่างไกลแต่ตอนนี้อยู่ใกล้กันอย่างแน่นแฟ้น เขาจับมือฉันแน่นกำมือด้วยความมั่นคงและความรักที่ชัดเจนทุกสายตาที่มองมาที่เราต่างรู้ว่าความสัมพันธ์นี้ผ่านบททดสอบอันหนักหน่วงมาแล้ว ฉันมองลึกเข้าไปในดวงตาของเขาเห็นทั้งความเสียใจในอดีตความเจ็บปวดที่เก็บไว้และความรักที่ไม่เคยจางหายเราไม่ต้องพูดคำใดเสียงหัวใจของเราพูดแทนทุกอย่าง เขากระซิบเบาๆข้างหูฉันฉันไม่ปล่อยเธอไปอีกฉันจะอยู่กับเธอเสมอคำพูดนั้นอบอุ่นและมั่นคงเหมือนเป็นสัญญาที่ไม่มีวันล้มเลิก เรายืนกอดกันนิ่งๆรู้สึกถึงความอบอุ่นและความสงบที่เติมเต็มหัวใจหลังจาก10 ปีของความเหินห่างและความเจ็บปวด ผู้หญิงคนนั้นจากไปแล้วทิ้งเพียงความทรงจำแต่ไม่สามารถแตะต้องความรักที่ฟื้นคืนระหว่างเราสองคนได้อีก และในที่สุดหลังจาก10 ปีของความเงียบการไม่สนใจและความเข้าใจผิดเราได้กลับมาพบกันอีกครั้งด้วยความรักที่ลึกซึ้งและมั่นคงกว่าเดิมโลกภายนอกอาจเปลี่ยนไปแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราอยู่ด้วยกันและพร้อมเผชิญทุกสิ่งไปด้วยกัน ห้องเงียบสงัดแต่หัวใจเราทั้งสองเต็มไปด้วยเสียงรักและความเข้าใจที่ไม่มีวันจาง